เราจะตั้งต้นที่งบทดลอง แล้วเวลาเราตรวจเราจะตรวจย้อนไปอย่างนี้ค่ะ
ย้อนรอยกลับ
มานี่แล้วก็มานี่ ย้อนไปนะคะ ยึดที่งบทดลองแต่การที่จะตรวจย้อนแบบนี้ได้นะคะ ต้องมาจากการบันทึกบัญชีถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนก่อนนะ ครบแล้วเราค่อยตรวจแบบนี้จืดย้อนกลับไปนะคะ ย้อนกลับไปว่าสิ่งที่มีในงบทดลอง มันถูกต้องไหมบันทึกบัญชีถูกไหมแล้วก็มีเอกสารไหมและเอกสารนั้นมันถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกปรับปรุงนะคะ จะเป็นประมาณนี้
หมายความว่าตอนที่เราตรวจงบทดลอง5หมวดเนี่ยเราจะตรวจย้อนไปก่อนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
พอตรวจย้อนไปแล้วเราจะรู้ว่าอะไรผิดก็ปรับปรุงซะให้มันถูกอะไรถูกอยู่แล้วก็อยู่เฉยๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะได้สิ่งที่ถูกมาเป็นงบทดลองหลังปรับปรุง
หลังปรับปรุง พอได้งบทดลองหลังปรับปรุงค่อยมาออกงบ ออกงบเสร็จค่อยมาทำงบทดลองหลังปิดบัญชี
ออกงบมันก็จะแยกเป็นงบแสดงฐานะการเงินงบกำไรขาดทุนถูกไหมครับ แต่ว่าตอนไอ้งบทดลองหลังปิดบัญชีมันกลับกลายว่ามันไม่ได้มี5หมวด
ใช่ค่ะ มันจะเหลืออยู่3หมวด ค่อยมาปิดบัญชีหลังออกงบหลังผู้สอบบัญชีตรวจเสร็จ
ออกงบก่อน
ออกงบก่อน
ออกให้จบ
ออกให้จบ แล้วค่อยมาปิดบัญชีทีหลัง
แล้วค่อยเอารายได้ค่าใช้จ่ายมาปิดบัญชีให้มันหายไป
ให้มันเป็นศูนย์
แล้วมันก็จะไปอยู่เหลือแค่เพียง3หมวด
ค่ะ อย่าปิดบัญชีก่อนออกงบนะคะ ถ้าเป็น <laughs>
มันก็ไม่มีนะ
ทฤษฎี ถ้าเป็นทฤษฎีบอกให้ปิดบัญชีก่อนออกงบ
ตอนที่เรียน
ตอนที่เรียน
ให้ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายปิดแล้วมันหายไปแล้ว
อาจารย์ถ้าเขาไปออกงบ แล้วผู้สอบตรวจบอกผิด <laughs> ไม่ได้นะคะ ปฏิบัติเราจะต้อง ออกงบก่อนนะคะแล้วค่อยมาปิดบัญชีเนาะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวอาจารย์สอนว่าปิดบัญชีปิดยังไงนะคะ แต่เราต้องรู้กระบวนการก่อน